ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เศร้าแล้วก็ช็อกวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับนิวมุกดาพระเอกหมอลำชื่อดังครับที่เสียชีวิตด้วยการประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยช็อกล่าสุดนะครับครูเพลงชื่อดังอย่างครูสลาคุณวุฒิมีการออกมาโพสต์ข้อความอาลัยครับไปถึงนิวมุกดานะครับแน่นอนว่าเจ้าตัวเนี่ยเสียชีวิต ครูสลาระบุข้อความนะครับบอกว่าชีวิตของนิวมุกดาเนี่ยดั้นด้นมาจากความจนครับกว่าจะข้ามพ้นมาลืมตาอ้าปากได้เหมือนวันนี้ก็แสนยาก แต่สวรรค์ก็พรากเขาจากไป นี่ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะครับหากเราย้อนไปจากข่าวเศร้าของพระเอกหมอลำชื่อดังนิวมุกดาพระเอกประจำทีมงานคำผุนร่วมมิตรที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของเพื่อนร่วมวงการและแฟนเพลงต่างร่วมไว้อาลัย ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครูสลาคุณวุฒิครับมีการโพสต์ภาพของนิวมุกดาพร้อมข้อความอาลัยระบุว่ายังช็อกบ่หาย ยังเสียใจบ่ส่าง กับการจากไปด้วยอุบัติเหตุของพระเอกหมอลำนิวมุกดา เขาคือหนึ่งในดาวเด่นของวงการหมอลำในยุคนี้ ชีวิตดั้นด้นมาจากความจน กว่าจะข้ามพ้นมาลืมตาอ้าปากก็แสนยากแต่สวรรค์ก็พรากเขาจากไป ครูไม่รู้จักกับน้องนิวเป็นส่วนตัวมีเจอบ้างตามรายการทีวี เมื่อปีที่แล้วนิวมุกดาได้ให้อาจารย์สวัสดิ์สารคามมาขอนำเพลงกอดแล้วบ่ปล่อยไป cover เป็นเพลงที่ครูเขียนให้ติ๊กสุรธรรม คำกองร้องแก้ กอดแล้วบ่แต่งซึ่งร้องโดยสารีศรีภูธรครูได้อนุญาต และขอบคุณที่ช่วยพาเพลงกอดแล้วบ่ปล่อยได้กลับมาให้แฟนๆหมอลำได้ฟังอีกครั้ง ขอร่วมไว้อาลัยและแสดงความเสียใจกับพ่อแม่ครอบครัว ญาติพี่น้องของนิวมุกดาและ FC หมอลำทุกท่านด้วยใจอาลัยยิ่ง สู่สุคติครับนิวมุกดา นี่นะครับก็เป็นการออกมาโพสต์แสดงความอาลัยไว้อาลัยนะครับนิวมุกดาพระเอกหมอลำชื่อดังจากครูเพลงชื่อดังเนี่ยครูสลาคุณวุฒิครับ